ประเทศเนี้ยมันถ้าเกิดว่าเขาอยากจะฆ่าเด็กสักคนหนึ่งอ่ะเขาก็สามารถฆ่าได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วอ่ะคือเด็กคนนึงเติบโตมาเขาก็เจอความรุนแรงอยู่แล้วทั้งความรุนแรงในครอบครัวพอเข้าโรงเรียนมาก็ถูกครูตีอีกถูกครูทำร้ายอีกพอโตขึ้นมาพอออกมาเรียกร้องก็โดนคดีอีกไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่าเด็กหรือเยาวชนจะโดนคดีไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่ารัฐเนี่ยจะทำรุนแรงกับพวกเราแบบเนี้ยค่ะ
ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ประเด็นเรื่องเด็กถูกพูดถึงมากในหลายๆมิติ หนึ่งในเรื่องใหญ่คือการดำเนินคดีการเมืองแก่เด็กและเยาวชนจำนวน แปด ราย นับเป็นครั้งแรกๆในหน้าประวัติศาสตร์ที่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงและเสรีภาพทางความคิด
ชื่อเพชรอายุสิบเจ็ดปี
ชื่อพลอยอายุสิบหกปีค่ะ
ถ้าเกิดว่าการเมืองมันดี เราจะมีผู้ใหญ่ที่ยังบ้าอำนาจ ยังลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของเราอยู่ไหมคะ
สิ่งแรกที่เขาทำเลยก็คือเขานั่งอ่านหนังสือเขานั่งดูข้อกฎหมายเด็กซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นคดีแรกของเขาที่แบบดำเนินกับเด็กเขายังไม่แม่นเขายังไม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณควรจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าตั้งแต่ที่คุณกล้าที่จะแบบดำเนินคดีกับเด็กแล้วอะ
เออมาติดต่อเรื่องอะไรคะอะไรเงี้ยอ๋อมาคดีการเมืองค่ะเขาบอกอ๋อ <laughs> คือเจ้าที่ก็แบบยังงงๆไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เพราะมันเป็นเคสที่ใหม่มากสำหรับเขา เขาเข้าใจแต่กระบวนการรูปแบบกระบวนการของสถานพินิจเองอะ มันต้องทำแบบเดียวกับคดีอื่นซึ่ง เคสคดีการเมืองมันมันมันไม่เหมือนคดีอื่นนะ
การดำเนินคดีอาญาของเด็กและเยาวชนไม่เหมือนการดำเนินคดีอาญาของผู้ใหญ่ ส่วนหนึ่งเพราะประเทศไทยเป็นภาคีในอนุสัญญาสิทธิเด็ก ทำให้กระบวนการยุติธรรมเพิ่มหลายขั้นตอนขึ้นมา เพื่อคุ้มครองให้สิทธิของเด็กถูกกระทบน้อยที่สุด อย่างไรก็ดีมีหลายส่วนที่ผู้ถูกกล่าวหาทางการเมืองน้อยๆเหล่านี้ รู้สึกว่าสิทธิของพวกเขาไม่ได้ถูกคุ้มครองอย่างที่ควรจะเป็น
สถานพินิจก็คือ ก็ไปนั่งรอแล้วเขาก็จะถามซักซักซักเหมือนกับว่าเราแบบไปฆ่าใครตายมาเขาถามว่าแบบเคยเสพยาไหมแถวบ้านมีอะไรคือเขาถามประวัติส่วนตัวทุกเรื่องเลยเขาถามเราด้วยซ้ำว่าแบบเคยมีเพศสัมพันธ์ไหม เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนซึ่งมันมันคือเรื่องที่ควรจะถามเหรอคะอันเนี้ยคืองงไม่เข้าใจมากๆ
ถามว่ามีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันหรือเปล่าคือแบบ คุณพยายามจะสื่อถึงอะไรแบบมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศเป็นเรื่องที่ผิดหรออะไร
อีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์คือเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนมากกว่าหนึ่งแห่ง เลือกที่จะยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ควบคุมตัวพวกเขา ทั้งที่ในความผิดเดียวกัน นักกิจกรรมผู้ใหญ่เพียงแต่ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วกลับบ้าน
เราเป็นแค่เด็กเท่านี้ทำไมต้องฝากขังด้วยอะทำไมต้องควบคุมตัวด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาวุธเราไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรร้ายแรงด้วยซ้ำแค่มีแค่โทรโข่งร้องเพลงแจวอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นบัลลังก์ศาลตัดสินปุ๊บ โอเคให้วาง เขาเรียกประกันแบบไม่ต้องวางหลักทรัพย์เขาก็ทำเรื่องทำเรื่องขอประกันตัวเสร็จแล้วส่งส่งหนูเข้าไปอยู่ในห้องขังส่งเข้าไปทำไมมาตามหมายเรียกไม่ใช่หมายจับเปิดประตูเข้าไปโอ้ ห้องขัง ข้างในตรงกลางเป็นเตียงเตียงใหญ่ๆก็มีแบบพวกผู้ชายนอนกัน นั่งนั่งคงนั่งเครียดกันทุกคนก็มึงต้องไปทำอะไรผิดมาแน่ๆไปเสพยาหรืออะไรมาแน่ๆไม่ใช่กูโดนการเมือง
ระบบยุติธรรมสำหรับเยาวชน ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความผิดอาญาที่เป็นความผิดในตัวของการกระทำนั้นๆ เช่น การลักวิ่งชิงปล้น การฆาตกรรม หรือความผิดเกี่ยวกับเพศเป็นต้น ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากเงื่อนไขในชีวิต หรือความพลาดพลั้งเพราะด้อยประสบการณ์ ทุกขั้นตอนจึงเปิดโอกาสให้เกิดการสำนึกผิด เพื่อผลักดันเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู ไม่ต้องมีคดีติดตัว และคืนคนดีสู่สังคม แต่สำหรับเยาวชนที่ความผิดของเขาคือความคิดการสำนึกผิดจะทำได้อย่างไร
การสำนึกผิดในทาง concept ของกฎหมายเองเนี่ยต้องสำนึกผิดในระดับที่ว่า รับว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด สองต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยส่งผลกระทบเสียหายยังไง แล้วสามก็คือ เด็กเนี่ยต้องสำนึกว่าต่อไปเนี่ยจะทำยังไง เพื่อที่จะไม่กระทำความผิดแบบนี้อีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวน้องเยาวชนที่เป็นแกนนำหรือว่าเด็กที่มีความก้าวหน้าที่ออกมาเรียกร้องและถูกดำเนินคดีอาญาที่เกี่ยวกับความคิดแบบนี้เขาไม่สามารถที่จะขอรับสิทธิ์ที่เกี่ยวกับมาตรการพิเศษที่จะ ต้องไปสำนึกผิดแล้วรับในสิ่งที่เขาเห็นว่าไม่ผิดได้อะไรแบบนี้
วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การยูนิเซฟประเทศไทย ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของเด็กและเยาวชน ขณะที่ทิชา ณ นคร ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษก ชี้ว่ารัฐเองต่างหาก เป็นผู้สร้างเงื่อนไข ทำให้การแสดงออกของเยาวชนกลายเป็นเรื่องผิด
จริงๆแล้วกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งให้สิทธิ์ในการใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก ถ้าสมมุติว่าเราลืมเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยลองไปดูอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะมีหลายข้อที่ย้ำเลยว่าการเอาเด็กเข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะคะจะต้อง จะต้องไม่ทำและจะต้องเลี่ยงให้ได้มากที่สุด ในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กยังพูดถึงการมีส่วนร่วมของเด็กๆนะคะที่จะเป็นบันไดพาเด็กๆเข้าไปสู่ความเป็นประชาชน เป็นพลโลก นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีส่วนร่วมของเด็กเนี่ยมันถูกตีความนะคะในทางที่เป็นคุณอย่างมากๆในเชิงสากลดังนั้นการมาออกกฎหมายการมาออกระเบียบจนกระทั่งพาเด็กๆเหล่านี้ซึ่งเขาเขาส่งเสียงร้องหาอนาคตของเขาอะแต่เราไปทำให้เขาเป็นผู้มีความผิดตามกฎหมาย มันเป็นวิธีคิดที่ผิดพลาดตั้งแต่ตอนเริ่มคิดแล้วไม่ควรเลยตั้งแต่ตอนหมุดหมายแรกที่คุณได้ปักลงไปมันผิดตั้งแต่ตรงนั้น
มันก็มีแหละบางส่วนที่แบบว่าเออไม่อยากให้เสีย เสียอนาคตนะเราไม่ได้เสียค่ะ รัฐทำให้เราเสียอนาคตอย่าว่าแต่อนาคตเลยตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้คุณมองเห็นอนาคตหรือเปล่าเออมองไม่เห็นเลย
ถ้าถามว่าหนักไหมมันมันก็หนักนะมันหนักมากๆเลยด้วยกับสิ่งที่เด็กคนหนึ่งต้องเจอแต่ว่า พอ หนูลองมองไปรอบๆแล้วมองเห็นเด็กคนอื่นที่ต้องตื่นต้องตื่นมาแบบขายพวงมาลัยข้างถนนหรือว่าต้องเจอกับคุณภาพชีวิตแบบต่ำๆอย่างเงี้ยโดยที่รัฐเลือกที่จะเพิกเฉยต่อมันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าเราทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เราก็อยากที่จะทำเลยไม่อยากที่จะแบบปล่อยเวลาให้มันเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมามีเด็กคนหนึ่งต้องตายไปแล้วกี่คนเพราะว่า รัฐสวัสดิการที่มันไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าแบบอะไรแย่ๆในประเทศเนี้ยมันทำให้เราต้องต้องออกไปสู้ตั้งแต่วินาทีนี้แล้วตั้งแต่วินาทีที่แบบเรารู้ตัวแล้วว่าเราเราอยากจะทำ
พวกเราไม่ต้องการคนห่วยๆมาบริหารการศึกษาไทย เราอยากมีอนาคตที่ดี